ดูดวงคนเกิดวันพุธกลางวัน ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกเลยว่าวันพุธกลางวันเนี่ยว้าวมากๆเลยค่ะ คุณจะมีเงินเข้ามาก้อนใหญ่ สิ่งที่คุณหวังคุณจะได้ดังหวัง ผู้ชายจะอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณ อีกสองเดือนข้างหน้า คุณจะได้โปรเจกต์งานใหม่ๆ ใครที่ตกงานได้งานแน่นอนนะคะ ต้องบอกเลยว่าในส่วนของเงินเนี่ย โอ้โห เงินทองจะหลั่งไหลมาเทมาเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของคุณ ในส่วนของงาน คนที่มีงานจะมีโปรเจกต์ต่างๆเข้ามาคุณเอาอยู่ แต่ถ้าคนที่ตกงานอย่างที่อาจารย์บอก คุณจะได้งานแน่นอนนะคะ ในส่วนของความรักนะคะ ถ้าโสดเนี่ยให้โสดไปก่อน แต่ถ้าคุณที่มีคู่อยากให้คู่ของคุณแฮปปี้มีความสุข ใครที่มีปัญหาทะเลาะกัน อยากให้ทุกอย่างคลี่คลาย อาจารย์แนะนำให้พาคู่ของคุณไปทำทานเพื่อเสริมบารมีนะคะ ให้คู่มีความสุขนะ ในส่วนของสุขภาพอ่ะอาจารย์แนะนำนิดนึงนะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยการนอนโรงพยาบาลนะคะ ต้องระวังตรงนี้ ให้ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะ ไพ่ต้องการบอกอะไร ไพ่ต้องการบอกว่าเดี๋ยวคุณจะมีงานที่มั่นคง มีชื่อเสียง มีหน้ามีตาแน่นอนนะคะ สรุปไพ่คนที่เกิดวันพุธกลางวัน ว้าว บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะคุ้มครองคุณ คุณสามารถตั้งจิตอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรท่านได้ หรือทำบุญด้วยแสงสว่างไม่ว่าจะเป็นแสงเทียน แสงไฟนะคะ จุดตะเกียงถวายน้ำมันได้หมดเลย สิ่งต่างๆที่คุณอยากได้ที่คุณต้องการจะเป็นไปได้ทั้งหมด แต่แน่นอนค่ะอยากให้คุณสู้โฟกัสไปที่ข้างหน้า ใครที่กำลังท้อแท้ อย่าสนใจอุปสรรคต่างๆ โฟกัสวิ่งสู้ ยังไงซะ ทุกอย่างมันผ่านได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายจะคอยช่วยคุณ ลองตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่านดู